สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อู้ดูผักนี่สิคะเพื่อนๆนี่ อุ้ย อุ้ย <laughs> กระถินค่ะกระถินหวาน ยอดอวบๆใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่ป่าตั๊กแตน ป่าตั๊กแตนผักตั๊กแตน อันนี้เป็นตั๊กแตนเล็กค่ะเพื่อนๆงามมากเลย งามมากเลยค่ะ ฝนมันตกเพราะว่าฝนเริ่มตกเลยค่ะ มันก็ถอดยอด แข่งกันถอดยอดใหญ่เลยค่ะ ผักตั๊กแตนทั้งนั้นเลยค่ะ ผักตั๊กแตนนี้ไม่มีมดเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีมดเลย งามมากเลยค่ะ แล้วก็สวนหญ้าหวานนี่มันหวานค่ะเพื่อนๆ กระถินหวาน ดอกอวบๆใหญ่ๆยอดอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆเสียดาย ดูยอดมันสิคะนี่ดูยอดมัน นี่อวบ อวบมากเลย มันอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยกระถินหวานนี่ โอ้ยอวบ โอ้ยอวบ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  ยอดมันนะคะเนี่ย โอ้ยอดมันอวบ อุ้ยกรอบ <laughs> มือมันไปพันกับยอดอื่น ดึงมายอดมันก็หัก อุ้ย กระถินหวานค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย โอ้มีตั๊กแตนใหญ่แล้วเนี่ย มีตั๊กแตนใหญ่โผล่ขึ้นมาด้วย โอ้ย ตั๊กแตนเล็กแต่ทำไมมันยอดใหญ่จังเลย นี่ โอ้หญ้าหวานอวบมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ยายเพ็ญเก็บแต่ยอดยอดจริงๆของมัน นี่ดูมันสิคะนี่ โอ้ย โอ้ โหงามมากเลย โอ้โหยงามมาก อวบ โอ้ย อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ ดูยอดมัน เพิ่งจะเคยเห็นยอดใหญ่ อวบถึงขนาดนี้ โอ้โห โอ้ยผักตั๊กแตน แย่งกันขึ้น โอ้ย โอ้ยงามจังเลยค่ะเพื่อนๆงามจังเลยค่ะ มันอวบ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เห็นผักงามๆยอดโตๆอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นค่ะ แล้วมันอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ สุดยอดเลยนี่รสชาติอร่อยมาก โอ้โหกับลาบกับส้มตำ กับแจ่วอะไรก็ได้โอ้ยดูยอดมันสิคะเพื่อนๆนี่ โอ้โห โอ้โห ยอดอวบยอดอ้วนเต็มกำมือแล้ว โอ้ย มันอวบมันใหญ่มันอ้วน นี่ โอ้ยสะออนค่ะ ยายเป็นสะออนเพราะว่ามันงามค่ะ มันงาม โอ้ยหยับเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ เต็มกำมือแล้ว แป๊บเดียว โอ้ย มัน โอ้ยมันอ่อน มันสะอ่อน โอ้ย มันสะอ่อน ดู โอ้ยนี่ มันงาม เก็บเดี๋ยวมันจะร่วงจากมือ เอ้ยนี่ เอ้ย มันงามค่ะเพื่อนๆงามมากเลย โอ้ยสะอ่อน โอ้ย โอ้ยเดิมมีแต่ดอกอ้วนๆยอดอ้วนๆโอ้ยนี่ ผักตั๊กแตนมันก็อยากจะขึ้นเนาะ วันนี้ไม่ใช่วันเก็บผักตั๊กแตน วันนี้เป็นวันเก็บผัก กระถินหวานค่ะ กระถินหวานขายดีค่ะวันนี้ กระถินหวานขายดี อวบๆอ่อนๆโอ้ย เป็นป่าเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยเยอะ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  โอ้ยเก็บละเพราะว่ามัน เต็มกำมือเดี๋ยวมันร่วงค่ะเพื่อนๆโอ้โห ใหญ่ อวบ โอ้ยนี่เป็นป่าเลยค่ะ เต็มเลยค่ะนี่ก็กระถินหวานทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่เต็มเลยค่ะ แล้วก็ไปทางโน้นค่ะเพื่อนๆไปตามไปตามไปตามไปดู มันเยอะจริงๆ อุ้ยสำรวจสำรวจนี่ โอ้ยมันสะอ่อนไปถึงโน่นเลยค่ะ ถึงโน่นเลยค่ะ โน่นเลยค่ะกระถินหวานทั้งนั้นเลย นี่ผักตั๊กแตนมันแซมขึ้นมา ผักตั๊กแตนก็งามงาม นี่ตั๊กแตนก็งามงามค่ะเพื่อนๆนี่ ตั๊กแตนก็ยอดใหญ่ อ้วน นี่ผักตั๊กแตนยอดอ้วนจังเลย มันอยากให้มันเก็บ มันอยากให้เราเก็บ เอ้ยนี่ แล้วก็มัน รสชาติมันคล้ายๆกันค่ะเพื่อนๆรสชาติคล้ายๆกัน นี่ดูยอดมันสิคะ โอ้ยนี่นี่นี่ เต็มเลยค่ะเต็มเลยเต็มเลย ดูต้นนี้ก็ขึ้นต้นโดดี เอ้ยยอดมัน มีตอนอ่อนๆอวบๆออกใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่นี่นี่ โอ้โห งามมากเลยค่ะ งามมากเลย โอ้ย ฝนก็เริ่มตกปรอยๆแล้วค่ะ เพื่อนๆ โอ้ย เยอะเยอะค่ะดูตรงโน้นสิคะเพื่อนๆนี่ นี่เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ โอ้โห โอ้ยโยโยโยพอแล้วมั้ง โอ้งามมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ย ไอเพนได้เยอะแล้วล่ะ พอแล้วล่ะ กำหนึ่งใหญ่ๆก็ได้กำใหญ่อยู่ค่ะ <laughs> ได้กำใหญ่อยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ งามมากเลยค่ะ กินอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยชิมนะคะ ชิมเลยค่ะ